โหขับเบนซ์ด้วย เออคุณไม่ทำข่าวทำ จ้าขับเบนซ์มาเหรอ อ้าวกูเห็นรถเบนซ์จอดข้างหน้าไง
รถเจ้าของร้านนั่นนะ
เอา มึงแล้วมึงก็เดินมาแล้วพอดีเลย มึงฉีดวัคซีนยังครับ
ไม่ฉีด
โอเคไม่ฉีดนะครับนี่ตำรวจมาเลี้ยงกาแฟ
ทุย
ท่านคิดยังไงกับ เงินกู้ครับ
กูไม่ใช่หนี้
กู้มาใช้หนี้ กู้มาใช้หนี้นะนี่
เอ้า
นินินทาผู้บังคับบัญชาไม่ได้นะ
แล้ว แล้วถ้าผมเป็นนายกต่อไปผมต้องพูดมาใช้หนี้ประยุทธ์ใช่ไหมนี่
ใช่อันนี้คุณนินทาผู้บังคับบัญชาไม่ได้นะ
เขาเก่งเลย
ผิดกฎหมายนะ
เขาเก่งเลย
โอ้เก่งๆอ๋อต้องชมก่อนใช่ไหม
งานเขาเขารับเป็นหัวตลอดเลย
เออ
ดูแลทุกอย่างเลยต้องผ่านเขา
อืม เขาบอกว่าคนคนรัก ประยุทธ์ผมรักประยุทธ์นะ
อ่า
ชอบประยุทธ์นะ คนส่วนมากที่บอกรักบอกชอบเนี่ย มีคนบอกว่าเป็นคนบ้าเออแต่ว่าผมปกตินะ
คนบ้า
<laughs> อยู่เฉยๆก็ <laughs> บ้า
ดู TikTok เยอะเกิน